หอการค้าอุดรนำเสนอโครงการพัฒนาสนามบินรองรับมหกรรมพืชสวนโลกต่อการประชุมหอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในการประชุมคณะกรรมการหอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือหอการค้าไทยครั้งที่สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเมื่อวันที่หนึ่งถึงสองพฤศจิกายนที่ผ่านมานายสวัสดิ์ธีระรัตนนุกูลชัยประธานหอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือหอการค้าไทยเป็นประธานการประชุมที่โรงแรมตักศิลาจังหวัดมหาสารคาม ในส่วนของหอการค้าจังหวัดอุดรธานีได้มีการนำเสนอโครงการพัฒนาสนามบินเพื่อให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงระบบขนส่งภายในสนามบินให้ทันสมัยและเป็นมาตรฐานสากล พร้อมทั้งผลักดันการเปิดเส้นทางการบินระหว่างประเทศโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจีนผ่านการเชื่อมโยงเส้นทางรถไฟความเร็วสูงคุนหมิงลาวและการแก้ปัญหาวีซ่าเนื่องจากปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาท่องเที่ยวในลาวใช้วีซ่าซิงเกิลของลาวไม่สามารถข้ามมายังไทยได้เนื่องจากเมื่อข้ามเข้าประเทศไทยแล้ววีซ่าจะขาดอายุทางประเทศไทยจึงต้องมีการส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ข้ามมายังประเทศไทยเพื่อเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มเติมซึ่งหอการค้าจังหวัดอุดรธานีได้เสนอให้ประธานหอการค้าไทยหารือกับรัฐบาลไทยเพื่อเจรจากับรัฐบาลลาวให้ปรับเปลี่ยนวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางผ่านเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเพื่อเพิ่มความสะดวกในการเดินทางระหว่างไทยและลาวโดยวีซ่าแบบ Multi Entry จะช่วยให้นักท่องเที่ยวจีนสามารถข้ามมายังฝั่งไทยและกลับไปยังฝั่งลาวได้ทำให้พวกเขาเดินทางได้อย่างสะดวกสบายขึ้น
ค้างคาอยู่ที่ในมติครม.ที่หนองคายนะครับอันนี้จะรับเรื่องนี้ไว้ ก็อันนี้ท่านประธานได้ฝากเรื่องนี้ไว้ดูแลแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะทำแต่ แต่ก็ อันนี้ก็คงคิดว่าจะเร่งให้เร็วนะครับ ถ้าที่นั่นมีศุลกากรมีตมกักกันพืชกักกันสัตว์สาธารณสุขนะครับจะครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับแล้วสายการบินมันเป็นคนที่จะต้องจะใช้หรือไม่ใช้อยู่ที่ตรงนี้แต่สายการบินแอร์เอเชียที่เขามีนะครับแอร์เอเชียไลออนแอร์กับ